ETF ปันผลรายเดือน N E O S Enhanced Income หนึ่งถึงสาม Month T-Bill ETF ตัวย่อ CSHI นะครับ ตัวนี้มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มีค่าใช้จ่ายในการจัดการกองทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มีอัตราการปันผลอยู่ที่ ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีการจ่ายปันผลเป็นรายเดือนทุกเดือนนะครับ กองทุนนี้จัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับสัดส่วนรายได้ของตัว ETF CSHI เนี่ยนะครับ ก็จะมาจากส่วนที่เป็นดอกเบี้ยที่ได้รับจากการถือ T-Bill ที่กองทุนถืออยู่ แล้วก็กำไรจาก Derivative ที่ได้จากการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าหรือ Option นั่นเองครับ มาดูกันที่แนวโน้มการปันผล เนื่องจากตัวกองทุนนี้ยังจัดตั้งได้ไม่นาน เราก็จะมีข้อมูลย้อนหลังได้ไม่มากนัก แต่เท่าที่ดูก็จะเห็นว่ามีการจ่ายปันผลได้อย่างต่อเนื่องมาตลอด ยังไม่มีการปรับลดปันผลมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ กองทุน CSHI เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับการลงทุนในพันธบัตรโดยตรง โดยกองทุนนี้จะใช้วิธีการลงทุนใน T-Bill แล้วก็มีการซื้อขาย Derivative Option เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้มากขึ้น ซึ่งกองทุนนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของมีการจัดการความเสี่ยงที่รัดกุมทำให้ความผันผวนของราคากองทุนต่ำ และมีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องทุกเดือน ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนที่ต้องการการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนครับ